สวัสดีค่ะทุกท่านมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกท่านวันนี้วันที่ 30 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะทุกท่าน วันนี้ก็มาติดตามนะคะ แนวทางของรัฐบาลไทยกันต่อนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางนะคะของแอด ท่านนี้นะคะทุกท่าน งวดที่แล้วเข้า69นะคะทุกท่าน ก็ ของอาจารย์เสน่ห์นะคะรูปแบบนี้นะคะทุกท่านหรือว่า SN นะคะ ก็ เข้า69วันนี้แต้มให้สีส้มๆนะคะ06 07 08 26 27 28นะคะ67 68นะคะทุกท่าน มี70ด้วยนะคะตัวเล็กๆนะคะขออภัยด้วยนะคะทุกท่าน มาดู โครงสร้างนะคะของแอดกลมนะคะข้อมูลอันนี้แอดคลมนะคะขออภัยด้วย ข้อมูลนี้เข้าดีทุกงวดนะคะทุกท่านจับหลักให้ถูกนะคะ งวดนี้1พย68นะคะ25 26 27 28 29นะคะหลัก3ก็35 36 37 38 39นะคะหลัก5มี51 56 57 58 59นะคะ หลัก8ก็81 84 86 87 89นะคะหลัก9ก็91 94 97 90 96นะคะทุกท่าน ชุดนี้โครงสร้างนะคะบรของแอดคลมนะคะทุกท่าน มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะของ เลขวิ่งนะคะของคนบางระจันรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน งวดนี้เด่นหลัก10ล่าง4 7 9นะคะมาตัวนะคะทุกท่าน หลัก10ล่างนะคะทุกท่าน มาดูผู้ชายที่แสนดีนะคะงวดนี้นะคะทุกท่าน43 34 53 35นะคะทุกท่าน มาดูของแอด หนุ่มเหนือนะคะงวดที่แล้วก็เข้า61นะคะทุกท่าน หนุ่มเหนือวันที่1นะคะพย68นี้นะคะชุดตัดนะคะทุกท่าน286 86 76 72นะคะของแอดหนุ่มเหนือนะคะข้อมูลแนวทางเข้าดีนะคะทุกท่านส่วน เยอะๆนี้ก็คือข้อมูลชุดเต็มนะคะทุกท่านวิ่งรูด7และ8นะคะฟัน86นะคะทุกท่าน72คือตัวที่เน้นให้นะคะ72 74 76นะคะ ก็ อีกฝั่งก็82 84 86นะคะ3ตัวก็872 276 286นะคะของแอดหนุ่มเหนือนะคะทุกท่าน มาดูปู่ศรีเกตนะคะ ข้อมูลแนวทางก็เข้าดีนะคะ ทุกท่าน วิ่งบน 7 และ 8 นะคะ กลมให้ที่ 972 นะคะ มี 72 ที่กลมนะคะ ตัวรองก็ 897 97 นะคะ 098 98 นะคะ ทุกท่าน แนวทางของปู่ศรีเกตนะคะ ทุกท่าน มาดูของแอดบนดินแผ่นฟ้ารูปแบบนี้นะคะ ทุกท่าน 10 บน 8 9 0 1 2 นะคะสำหรับหลักหน่วย 6 7 8 0 9 นะคะ ทุกท่าน 6 7 8 9 0 นะคะ ตามนี้นะคะ ทุกท่าน 1 พย 68 นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ อีกชุดหนึ่งก็บรอนะคะ เด่นมาทุกงวดนะคะ งวดนี้เด่น 7 และ 8 นะคะ 1 พย 68 นะคะ ของแอดบนดินแผ่นฟ้ารูปแบบนี้นะคะ ทุกท่าน มาดูของหมาน้อยคอยรักนะคะแอดยังไม่ได้ลงให้นะคะ หลายๆช่องก็ลงไปแล้ว 146 164 165 114 115 นะคะสำหรับข้อมูลบนนะคะ 1 พย 68 นี้นะคะ อีกชุดหนึ่งก็คือบนนะคะ 64 65 14 15 นะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลล่างนะคะ สรุปล่าง 05 35 95 25 นะคะทุกท่าน มาดูตัวฟันตัวเน้นล่างเม็ดเดียว 05 05 นะคะ 05 50 นะคะทุกท่าน กลับด้วยนะคะของหมาน้อยคอยรักนะคะ รูปแบบนี้นะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะ ถูกแล้วไม่ต้องตามหานะคะทุกท่านงวดที่แล้วเขา61นะคะ ทุกท่าน ตามต่องวดนี้นะคะ งวดนี้เด่นมาแล้วนะคะ ถูกแล้วไม่ต้องถามหานะคะ1 พย 68 นะคะ 71 72 12 นะคะ 71 72 12 นะคะ มีแค่ 3 หางนะคะ ทุกท่านงวดนี้นะคะ มาดูของเจ้เอี้ยงนะคะ ฟันออกมาแล้วตัดบนกันล่างนะคะ ชุดบนกันล่างชุดตัดนะคะ 67 68 62 72 เท่านั้นนะคะ ของเจ้เอี้ยงกัน 78 และ 28 นะคะทุกท่าน เลขตารางก็ 6 7 8 2 3 4 นะคะ เด่นให้ที่ 7 และ 2 นะคะทุกท่าน มาดูชุดชอบส่วนตัวนะคะของแอดแอปเปิลนะคะทุกท่าน 562 672 682 นะคะ ล่าง 85 95 05 นะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะ กรุณากดติดตามให้แอดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ